คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรมตอนตีสาม เราสามคนเพื่อนสนิทนัดกันไปพิสูจน์ความกล้าที่โรงพยาบาลร้างเก่าแก่ที่เล่าลือกันว่าเฮี้ยนที่สุด ความมืดมิดที่โอบล้อมทางเข้าทำให้อากาศเย็นเยือกจับใจตั้งแต่ยังไม่ก้าวเข้าไป พอประตูเหล็กผุพังเปิดออก กลิ่นอับชื้นของฝุ่นและยาเก่าๆ ก็โชยมาปะทะจมูกทันที ทุกย่างก้าวสะท้อนก้องไปทั่วโถงทางเดิน ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ถูกทิ้งร้าง เราค่อยๆเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ ด้วยความเงียบงัน เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นระรัว ไม่นานนัก เสียงแปลกๆ ก็ดังมาจากสุดทางเดิน เสียงคล้ายบางอย่างหนักๆ ถูกลากครูดไปกับพื้นหินขัด เราพยายามบอกตัวเองว่ามันคือเสียงลมหรือความเข้าใจผิด แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกมันไม่ใช่แค่ลมแน่ๆ พอขึ้นไปถึงชั้นสอง บรรยากาศยิ่งหนาวเย็นผิดปกติ แสงจากโทรศัพท์ฉายไปเห็นเงาตะคุ่มๆวูบไหวตรงมุมหนึ่งของห้องผู้ป่วยเก่าๆ ที่ประตูเปิดแง้มอยู่ เรายืนนิ่งพยายามเพ่งมอง ภาพนั้นเลือนหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องมองมายังคงชัดเจน เราตัดสินใจก้าวเข้าไปในห้องนั้น ทันทีที่เท้าแตะพื้น ความหนาวเย็นก็พุ่งเข้าใส่ราวกับมีน้ำแข็งซึมผ่านเสื้อผ้า ลมเย็นเฉียบพัดผ่านหน้าอย่างรวดเร็วทั้งที่ไม่มีหน้าต่างบานใดเปิดอยู่ แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู ไม่ใช่คำพูด แต่มันเป็นเสียงที่เย็นเยือกและเต็มไปด้วยความเศร้าโศก มันเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงหน้าเรา ห่างกันแค่ไม่กี่นิ้ว หายใจรดต้นคอ ความกลัวเข้าครอบงำจนร่างกายชาไปหมด เราไม่รอช้า วิ่งถอยหลังออกมาจากห้องนั้นและวิ่งตรงออกจากโรงพยาบาลโดยไม่คิดชีวิต หัวใจเต้นระรัวจนแทบหลุดออกมาจากอก ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยกลับไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้นอีกเลย แต่เสียงกระซิบเย็นเยียบในคืนตีสามยังคงติดอยู่ในความทรงจำและหลอกหลอนเราอยู่เสมอ ราวกับมีใครบางคนยังคงอยู่ที่นั่นและเฝ้ารอคอย